ตอนนี้นะครับเรามีบริการเติมคูปองแล้วนะครับ ใครสนใจเติมคูปองนะครับ สามารถเติมกับเราได้นะ ใครที่เติมในเกมนะ ก็จะแนะนำว่าเป็นร้านมาโนชนะครับ เพราะว่าจะเติมได้ทั้ง เอ เอส และก็ เอ็น เอ นะครับ ราคาค่อนข้างถูกนะ ส่วนใครที่เล่น เอ เอส นะครับ ก็แนะนำนะครับ เติมกับผมนะ ก็จะเป็นบัตรราเซอร์ต่างประเทศนะครับ ได้ทั้งคูปองแล้วก็ได้ทั้งเพชรนะครับ คุ้มมากๆนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการทำบันไดขั้นที่สี่นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ Future Bike นะครับ ก็เป็นสัตว์ขี่ตัวใหม่นะ อันดับแรกนะครับ เราต้องอัปเกรดเลเวลนะครับ ไม่ถึงเลเวลหนึ่งร้อยก่อนครับ ตอนนี้ผมก็อัปเกรดถึงเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบแล้วนะครับ ขั้นต่อไปครับ การฝึกพิเศษนะครับ จะต้องฝึกจำนวน สองร้อย ครั้งนะครับ จะทำบันไดได้นะครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ฝึกสักครั้งนะครับ เราก็ไปดูตราม่วงกันก่อนครับว่าเรามีเท่าไหร่นะ ตราม่วงของเรานะครับมีอยู่ สามแสนสามหมื่น นะ ซึ่งไม่พอนะครับ เพราะว่า หนึ่ง ครั้งนะครับ เราจะใช้ สองพันห้าร้อย นะครับ สองร้อย ครั้งเราใช้ ห้าแสน นะ ดังนั้นมันไม่พอนะครับ ก็วิธีการทำนะครับ วิธีทางลัดนะ แนะนำนะครับสำหรับใครที่มีตราฝึกไม่พอนะ แต่ทำตัวไว้แล้วนะครับ เราสามารถย้ายการฝึกได้ครับ โดยการกดที่การสลับการฝึกฝนพิเศษนะครับ ก็เลือกตัวที่เราต้องการนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็น Future Bike นะ อีกหนึ่งตัวครับ ตัวอะไรก็ได้นะ ที่เราฝึกไว้แล้วนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นน้ำเต้านะครับ ก็ฝึกไว้ สองร้อย ครั้งนะครับ จะอยู่หน้าหรืออยู่หลังก็ได้นะครับ ในการแลกเปลี่ยนนะครับ เราใช้เพชรนะครับจำนวน สามพัน เพชรนะ ตอนนี้เรามีอยู่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เพชรนะครับ ไม่พอ เราไปสุ่มเพชรกันดีกว่านะครับ ก็ใช้ เจ็ดสิบห้า คูปองนะ ในการสุ่มเพชรนะครับ บูชาไปเลยครับ ได้มา เก้าสิบห้า เพชรนะครับ พอแล้วนะ ก็ไปที่สลับการฝึกพิเศษนะครับ เลือก Future Bike นะครับ แล้วก็น้ำเต้านะครับ แลกเปลี่ยนครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับพลังเราขึ้นมานะครับ เราก็เอาฝึกฝนพิเศษครับมาอยู่ที่ Future Bike แล้วนะครับ ในส่วนในส่วนของน้ำเต้านะครับ การฝึกก็จะหายไปนะครับ จะทำบันไดต่อไม่ได้นะ หลังจากนั้นกดที่ Biker ครับ ขั้นต่อไปครับ เรามาอัปเกรดบันไดกันนะครับ ก็จะใช้ Biscuit Cookie นะครับในการอัปเกรด อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงระดับที่เก้านะครับ เมื่อถึงระดับที่เก้านะครับ ก็จะต้องการเศษสัตว์ขี่นะครับจำนวน แปด ชิ้นนะครับ เพื่ออัพเป็นบันไดขั้นที่หนึ่งนะ ไปแลกกันเลยนะครับ ก็เข้าไปที่จับสัตว์ขี่นะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนสัตว์ขี่นะ เรามีแอปเปิลแหว่งอยู่นะครับ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม นะ หา Future Bike นะครับ น่าจะเลยนะ แลกไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมแลกก่อนนะครับ หกสิบ เศษนะ ไม่พอเดี๋ยวเราค่อยมาแลกเพิ่มกันนะครับ กลับไปที่ฝึกฝนต่อนะ แล้วก็ขั้นบันไดครับ เลือก Future Bike นะ ปลุกพลังครับ ตอนนี้นะครับ Future Bike เราเป็นบันไดขั้นที่หนึ่งแล้วนะครับ ก็อัพกันต่อครับ เราจะทำบันไดถึงขั้นที่สี่นะ เพื่อความเก่งของตัว Future Bike นะครับ เมื่อเราทำถึงบันไดขั้นที่สี่นะครับ ตัวกระตุ้นการปลุกพลังนะครับ ก็จะเปิดนะ อัปเกรดต่อครับ แต่เห็นได้ว่านะพลังเราเพิ่มขึ้นนะครับ ระดับที่เก้าเลยนะครับ บันไดขั้นที่สองนะครับ ก็จะต้องการเศษสัตว์ขี่นะครับ สิบสี่ เศษนะ อัปเกรดไปเลยครับ แล้วก็อัปเกรดต่อไป บันไดขั้นที่สามนะครับ ต้องการเศษสัตว์ขี่นะครับ สิบแปด ชิ้นนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่บันไดขั้นที่สามแล้วนะ อัปเกรดต่อนะครับ ยิ่งเราอัปเกรดมากเท่าไหร่นะครับ ตัวบิสกิตนะครับ ก็จะใช้เยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้ครับใช้ครั้งละ สี่สิบ แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นบันไดขั้นที่สี่แล้วนะครับ อัปเกรดต่อครับ ก็ได้ถึงบันไดขั้นที่ห้านะครับ ขาดอีก ยี่สิบเจ็ด เศษนะครับ ก็ไปเล่นกันต่อนะครับ อีก ยี่สิบเจ็ด เศษนะ ครับ แล้วก็เข้ามาที่ฝึกเหมือนเดิมครับ แล้วก็ตรงนี้เลยครับ บันได แล้วก็ปลุกพลังนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นบันไดขั้นที่ห้าแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับขบวนที่หกนะ เราขาดอีกสี่ตัวนะครับ ก็ต้องทำเพิ่มอีก โอ้โห อีกนานนะครับ อัปเกรดตำแหน่งก่อนนะครับ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง โอเคครับ น่าจะต้องเอาตัวนี้ออกนะ ไม่ได้พลังนะครับ อันนี้ได้รัดแข็ง อันนี้ก็ไม่ได้พลังนะครับ อันนี้ได้ น่าจะต้องแบบนี้นะครับ อันนี้ได้ critical นะครับ อันนี้ได้ อุ๊ย ได้ critical มาสองเลยเหรอ เดี๋ยวนะ ลองเปลี่ยน ถอด Future Bright ก่อนนะครับ แล้วก็เป็น Future Bright ใช้ แล้วก็เลือกเป็นตัวนี้เลยครับ ธาตุอ่อนเหรอ ธาตุแข็ง critical นะครับ อืม ก็ได้เหมือนกันนะ สายนี้ครับ สำหรับการลงดันนะ แต่ว่าเราเลือกเป็น Future Bright นะครับ แล้วก็เอาม้ามาใส่ ใช้งาน Future Bike นะครับ อืม เศษเราเหลืออยู่ใช่ไหม โอเคครับ เราทำแบบนี้แล้วกันนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้นะครับ การฝึกพิเศษ สามร้อยยี่สิบ ครั้งนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวนะ ฟิวเจอร์ไบค์ อาจจะเพลิง แล้วก็เป็ดย้อยนะ เออ เอาดิ เอาให้สุด อนาคตนะครับ ตัวผมนะครับ ก็น่าจะต้อง re-up อุปกรณ์ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเอาไป test ในแบ็กกันนะครับ ถามว่าเก่งไหม ถ้าหนึ่งหนึ่งครับ ผมมองว่าเก่งนะ เก่งมากๆครับ ก็สมมุติว่าเราโดน damage หนักๆใช่ไหม แล้วเรากด skill นะครับ เลือดมันก็จะเด้งกลับไปก่อนหน้านี้นะ ก่อนที่จะโดน damage นะครับ มันเก่งนะ คิดดูดิ ไม่ใช่ไม่เก่งนะครับ ยิ่งถ้าเราโดน damage รอบแรกนะ ถ้าเราไม่ตาย แล้วเราสวนกลับนะครับ ถือว่าแรงมากๆนะครับ เพราะว่ามีการเพิ่ม damage แล้วก็มีการลดความเสียหายนะครับ หลังจากกด skill แล้วอยู่ได้สอง turn ด้วยนะ โกง น่าจะต้องเล่นกับต่างชาตินะครับ เลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์ทั่วโลกนะครับ สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับ ถ้าอยากได้เป็ดย้อยนะครับ แนะนำว่าเป็ดย้อยดีกว่านะ แต่สำหรับผมนะครับ ก็เวลาแบกนะครับ โดน damage หนักๆ เรากดนะครับ หวนคืนเลยนะ เลือดเด้งกลับมานะครับ แถมนะครับ ได้เลือดสกีกลับมาด้วยนะ ซึ่งคุณคิดดูครับ ถ้าเลือดสกีกลับมาด้วยนะ ทำให้เราอึดนะครับ ไม่เจอคนจริงหรอ โอเคครับ เจอคนแล้วนะ โชคดีไปนะครับ เราอยากให้เขาพาวเรานะครับ ข้อดีของไบเกอร์นะครับ เวลาเราแบก เราโดน damage หนักๆนะครับ แล้วเรากด skill นะครับ เลือดก็จะหวนคืนกลับมานะครับ จะทำให้เลือดเรานะครับ มีเลือดสกีกลับมาด้วยนะ ถ้าหากว่าเราโดน damage ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ เขาวิวแล้วนะ เฮ้ย กดเป็ดเหรอ เอาจริงดิ เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆนะครับ เฮ้ย เคาะสักหน่อย เดี๋ยวเราให้เขาพาวก่อนนะ จะดีมากๆนะครับ อุ้ย ได้สาม turn เลยเหรอ เขากด item เยอะนะครับ อุ้ยสี่ เกินไป ข้อดีของ Future Bite นะครับ เวลาเราโดน damage หนักๆนะครับ แล้วเลือดเราเหลือน้อย เมื่อเรากด skill นะครับ เลือดก็จะหวนคืนกลับมานะครับ ซึ่งมันดีมากๆนะ เนี่ยร้อยพาวแล้วนะ อะไรอ่ะ คืออีหยังวะ แล้วเลือดสกิลเยอะมากนะ ดูดิ โอ้ย ท้อว่ะ คือให้พาวนะเว้ย ไม่ใช่ให้ยิง อะไรครับเนี่ย ท้อจัดเลย ไม่เหลือนะครับ เราให้เขายิง ให้พาว ไม่ยอมพาว เราจะกด skill โอ้โห อะไรครับเนี่ย จะกด item เล่นทำไมวะ
I never got anyone's.